พระนารายณ์เนี่ยมีเมียคนเดียวสี่คนเลย ได้แก่พระแม่ลักษมี พระแม่สรัสวตี พระแม่คงคาและพระแม่ธรณีนะฮะ ภายหลังเนี่ยพระแม่ธรณีก็ได้แยกตัวออกไปเพื่อค้ำจุนสรรพชีวิตในโลกมนุษย์ ในเวลาต่อมาเนี่ยเมียทั้งสามก็เกิดดราม่าตบตีกันเองนะฮะ โดยเกิดจากการที่พระแม่คงคาเนี่ยไปเหลียวมองพระวิษณุ เมื่อพระวิษณุหันมามองคนเดียวเนี่ย พระสรัสวตีก็หึงหวงหาว่า เอ๊ะทำไมพระองค์ลำเอียงมองแต่คงคาล่ะเพคะ หม่อมฉันยังไม่ได้ พระลักษมีก็เลยมาห้ามศึกนะฮะ พระสรัสวตีนึกว่าลักษมีเนี่ยเข้าข้างคงคา จึงได้สาปให้ลักษมีเนี่ยต้องกลายเป็นพืชในโลกมนุษย์ คงคาก็เลยสาปกลับให้พระสรัสวตีเนี่ยต้องกลายเป็นแม่น้ำ ต้องคอยชำระบาปและมลทินของมนุษย์อยู่ร่ำไปนะฮะ พระสรัสวตีเนี่ยก็เลยยิงคำสาปให้คงคาเนี่ยกลายเป็นแม่น้ำบ้าง ต้องมาคอยรับแต่บาปมลทินขี้เถ้าของสรรพชีวิตในโลกมนุษย์ เมื่อพระวิษณุเห็นดราม่าสามสาวสาปกันไปสักกันมาเนี่ย จึงตัดสินใจยกพระสรัสวตีให้กับพรหมเทพ และยกพระแม่คงคาให้กับพระศิวะ ส่วนเมียรวยแบบพระแม่ลักษมีเนี่ยก็ทรงเก็บไว้เอง